จิตวิทยาความสำเร็จ เปลี่ยนสมองธรรมดาให้กลายเป็นสมองระดับนักสร้างตำนาน 1. สมองของคนสำเร็จต่างจากคนทั่วไปยังไง คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้เริ่มจากเก่งกว่าแต่เริ่มจากคิดต่างกว่ามา ความแตกต่างเริ่มที่การตีความกับการตอบสนองต่อสถานการณ์เดียวกัน ในขณะที่บางคนเจอกำแพงแล้วหยุดคนที่สำเร็จจะถามว่า ข้ามยังไงดี สมองของเขาไม่ถูกตั้งโปรแกรมให้มองปัญหาเป็นจุดจบแต่มองเป็นจุดเปลี่ยน 2. Mindset เปลี่ยนชีวิต ความเชื่อที่เปลี่ยนผลลัพธ์ Mindset คือแว่นที่สมองเราใส่ก่อนจะมองโลกถ้าแว่นนั้นคือ ฉันไม่เก่ง ไม่ว่าจะเจออะไรสมองจะหาหลักฐานมายืนยันความเชื่อนั้นให้เสมอ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็น ฉันพัฒนาได้ สมองจะทำตรงกันข้ามทันที ทุกปัญหาจะกลายเป็นเวทีฝึกฝน และทุกคำดูถูกจะกลายเป็นแรงผลักดัน 3. กฎแห่งแรงเฉื่อยทางจิตใจกับวิธีหลุดจากกับดักชีวิตเดิม แรงเฉื่อยคือพลังที่ดึงเราให้ใช้ชีวิตแบบเดิมๆซ้ำๆ แม้จะรู้ว่าอยากเปลี่ยน แต่จิตใต้สำนึกจะบอกว่า อยู่แบบนี้ก็ไม่ตาย วิธีต้านแรงเฉื่อย ตั้งกฎใหม่ให้ตัวเองเช่น ทำให้ได้ 1%ทุกวัน ไม่ต้องปังทันทีแต่ให้เปลี่ยนทิศก่อนแล้วพลังจะสะสมแบบทวีคูณ 4. วิธีคิดแบบเจ้าของเกม คนส่วนมากรอคนมาชวนรอคำสั่งรอให้ถูกเลือก แต่นักสร้างตำนานสร้างเกมเอง พวกเขาไม่รอเวทีแต่สร้างเวทีขึ้นมาเอง และที่สำคัญที่สุด พวกเขายอม แพ้เล็ก ระหว่างทางเพื่อชนะใหญ่ตอนจบ 5. ฝังโปรแกรมใหม่ในสมองด้วยวิธีแบบนักจิตวิทยา นักจิตวิทยาใช้วิธีสะกดจิตตนเองแบบอ่อนทุกวัน การพูดซ้ำการคิดซ้ำจะเปลี่ยนเส้นทางประสาทในสมอง คำที่คุณพูดกับตัวเองคือการเขียนโปรแกรมใหม่ให้สมอง ดังนั้นให้เริ่มจากคำง่ายๆ เช่น ฉันยังไม่เก่งแต่ฉันกำลังพัฒนา ฉันยังไม่สำเร็จแต่ฉันไม่หยุดเดิน บทสรุป สมองคุณคือเครื่องจักรสร้างอนาคต ถ้าคุณเลี้ยงสมองด้วยความกลัวมันจะสร้างข้ออ้าง แต่ถ้าคุณเลี้ยงมันด้วยภาพฝัน มันจะหาทางไปให้เจอ ไม่สำคัญว่าคุณเก่งแค่ไหนวันนี้ แต่สำคัญว่าคุณคิดยังไงกับตัวเองทุกวัน เพราะความคิดคือทิศทางชีวิต ถ้าคิดเปลี่ยนทุกอย่างจะเริ่มเปลี่ยนตาม